อัน
มันต้องจังซี่ดักเบี้ยอะไรแหละ
ดักเมีย อีอย่างนี้ You have chocolate เด้
อิสไฟมันบอกเป็นช็อกโกแลต
มึงมีช็อกโกแลต ไอ้ซิจิกเสร็จแล้ว
อย่าบ่ายจังสั่น เต้น
ไอ้
เออ
You hurt my dick. What the fuck?
โอ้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 ขอโทษ
So now I see you should not do that.
เออกูบ่ได้คิดสิตบอีหลี
เอามามาสัตว์
สิให้กูไปเห็นหยังแสดงว่าคืนนี้นางบีจะต้องอมให้ ยังดี ข้าหลังบอกว่าจะเดินไปเจ้าเด้อว่าไรดอกค่ะนี่ เครียดไอ้สติ๊กเครียดค่ะมือเจ้าขาไอ้สติ๊กเครียด ตีถือไข่หำแล้วก็เครียด เนาะ
Of course, because you จับไม่คุยเด้
กู
You ก็ตัดกู
ขอโทษอีหยังดูป่านนี้กูขอโทษแล้ว
มึงก็ตัดกู ก็ตัด
I already ขอโทษมึงแชงกูขอโทษอีหยัง
I not see you ก็ตัด
บ่
จุบกู จุบกูจุบกู คารวะกู
คารวะอีหยังมึงสิให้
มา 1,000 บาท
โอ้ยสิให้กูคารวะกับเงิน1,000 บาทว่าซั่น
You have to ก็ตัดไม่คุยเด้
บักห่านี่ สิให้กูขอโทษหัวคนกูจะตบให้อีก
Yeah.
นั่นไหมนั่น เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ กูเจ็บ
เจ็บยัง เอาอีกบ่
No.
Why?
ฮัลโหล
อีหยัง
กูฮอน
กูก็ฮอนคือกัน
กูเจ็บป่วยเมียกูบิดหัวป่วย
อีหยังก็
เมียกูบิดหัวป่วยกู
กูบิดกูเป็นหัวค่อยมึงกระทง
บิดป่วยกู
บักฮอนี่เอาสวัสดีนะคะ
บิดป่วย
กูก็สิกินบักม่วงเอาปลาแดกกูมา
What is that?
บักม่วง
Is บักม่วง
เออเอาปลาแดกมา ซิมเบิงสิให้กินเบิงสิให้ไอสติ๊กซิมเบิงนะคะจะให้ไอสติ๊กซิมบักม่วงเบิงเด้อว่าสิเป็นจังได
อิ่มแล้ว ไอสติ๊กอิ่มแล้ว
I just only give you ซิม
Can you give me some or not?
ซิม first and if you want to serve can serve later.
มา
ให้ซิมบักม่วงสำนีสิบอกว่าสิเซิง มันสมอีหลีแหละเนาะ
Some.
มันสมแหงนะคะบักม่วง บักม่วงเบามันคือหนักเถอะวะ บัดนี้ คิ้วมึงห้องคือนึง
Huh? Yeah.
โมบัดนี้ เยอะ เสียงวังเวงดีแท้
He's like in a temple.
เออเอา
บักฮี
สติ๊ก บ่แม่นบักหี
Yeah.
มึงหนีเว้าไปทั่วทีบทั่วแดน ขี้กากสิกินหัวมึง บัดนี้เออ
บัดนี้ บัดนี
เดี๋ยวมึงเว้าอีหยัง
้ บัดนี้
เออ
บัดนี้
โอเค บัดนี้เอาไหมเด้อและจังว่าเปิดผากกัง
What? Yeah.
จังว่าเปิดผากัง
Huh?
จังว่าเปิดผากัง
จังว่าเปิดปากเนี่ย What the fuck? Yeah. กูบ่เข้าใจ
จังว่าเปิดผากัง
จันว่า
จังว่าเปิดผากังมึง
จันว่าเปิด
yes
ปาก
กัง
กัง
yes
โอเค
เอาไหม
จันว่าเปิดปากเนี่ย
นะคะ จังว่าเปิดผากัง
โอเค
และจังว่าเปิดผากัง
เอามา จันว่าเปิดปากนาง
โอเค อันนั้นมันเป็นเพลงลีลาวดี
อะไร
น้องนี่ฮักแต่อายหลายคักดอกอีหลีจังสี่ เอา
น้องนี่อยากกากดอกอีหลี
อยากยัง
Yeah. น้อง
น้องนี่ฮักแต่อายหลาย ดอกอีหลีอุ้ยบักฮานี่
Oh my god. ฮักไล
เออเอาเร็วๆ
น้องนี่ฮักไลคักดอกอีหลี
เออ ซัมลีลาวดี ซัมลีลาวดี ซัมลีลาวดี
สามลีลาวดี สามลีลาวด
นีางมักเรวตานัน บุ้ยเสา เสาไอสติ๊กเสา เอาห้องเพลงต้มไก่มึงเพลงต้มไก่มึง
ห้องเป็นเอียง บ่ฮักฮกฮัก
บ่อยากบ่อยาก
บ่อยากฮกฮักบ่อยากขี้
ไอสติ๊กบอกคำว่าบักม่วงมึง
บักม่วง
เอ้าคือบอกเป็น
บักม่วง
อันนี้บักหยัง
บักซีดา
เออ บักซีดาเฮ็ดหยัง
กินบักม่วง
อันนี้หยัง
อันนี้บักม่วงส้ม
บักม่วงส้มอันนี้หยัง
บักซีดา
บักซีดาเน่า
บ่ส้ม
บ่ส้ม is เน่า
บ่ เน่า
เอออิหยังเว้าอีกเว้าไม่ดู
บักม่วงส้ม
กับ
บักซีดาเน่า
โอเคนะคะบักม่วงส้มกับบักซีดาเน่านะคะพระเจ้าค่ะ มึงเป็นยัง ห่วย
คู่ห้องเป่งดิ
โอ้ยมึงจะสีห้องเด้อค่ะมึงสิเป็นยังสี่
บ่อยากพกข้าบ่อยากกินต้มไก่
สิ้นเดือนนี้นะคะมุเจ้าค่ะ
บ่อยากเสียใจบ่อยากกินเหล้าเก่า อันนี้แก้วกู บ่อยากพับตาบ่อยากไปดึงดาว บ่อยากกินเหล้าเก่าบ่อยากกินเหล้าสวย
ตายซะสติ๊กขันที่ห้องเพลงสี่น่ะ
บ่อยากเขาคักกับเมียกู กูหักมึงเลยเด้อ บ่อยากเขาข้างบ่อยากกินต้มไก่อีกแล้ว บ่อยากเสียใจบ่อยากกินเหล้าเก่ากูห้องไปให้มึงเลยเด้อ
โอ้
บ่อยากพับตาบ่อยากไปดึงดาว บ่อยากกินเหล้าเก่าบ่อยากกอดเสาเจียง
มึงเป็นหยังให้กูถามแน่มึงสิตายตี
อย่างเอง
มึงห้องเพลงเด้
กูห้องเป็นดีๆดีบ่มึงชอบบ่
บอ บอ ปักห้านี่ กูงุดหลาย
Love you เด้อ กูบ่อยากเข้าขากับมึงเลยเด้อ
เบิร์ด บักห้ามึง หั
กูฮ้องหัก กูฮ้องไห้ให้มึงเล
มึงอกหักกับผู้ใด
ฮ้องไห้ให้มึงเล
ฮ้องให้กูเฮ็ดหยัง
บ่อยากอกหัก อยากเมียกูอยู่กับกู มึงเล มึงชอบกูฮ้องเพลงบ่
บ่
เป็นหยัง
คือเป็นหยังว่าซั่น ก็กูบ่มักเนาะ มีการถามว่าเป็นหยังอีก หมู่เจ้าขา
Oh my God. โอ้ ดีๆ
ดีนะคะ
โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ฝากไว้นะคะ หมู่เจ้าขาเนาะ เออ นางบีพูดมากอีกบ่ได้แล้วเด้อ
นางบีวอแล้ว
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
อีหยังก็
ฮะ
มึงบอกอีหยังก็
ราตรีสวัสดิ์
มีการว่าราตรีสวัสดิ์ โอเคนะคะ หมู่เจ้าค่ะ <laughs> Thank you ค่ะ สวัสดีค่ะ